นี่คือชุดนักกีฬาที่พิเศษ เป็นสไตล์อบต ที่ใส่ทั่วไป taste โคตรดี ทำจากผ้าไหม อยากถามคนดีไซน์สักครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ